สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้ง ทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นหลายแห่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินพังราบพนาศูนย์และสามารถปลิดชีพสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาดับสยองคาตึกและกองทัพอิสราเอลส่งเฮลิคอปเตอร์สกัดโดรนของกลุ่มกบฏ Houthi ที่ยิงมาจากเยเมนระเบิดกลางอากาศ แต่ก็มีโดรนของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนยิงมาโจมตีใส่สนามบินของประเทศอิสราเอลได้จนทำให้เกิดความเสียหาย เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับ ที่ปฏิบัติการส่งเครื่องบินรบเทพบินไปถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า ถล่มโจมตีด้วยระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่หน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลระบุว่ามีฮามาสหรือตำแหน่งทหารของฮามาสประจำการอยู่ที่นั่นและเป็นภัยคุกคามต่อทหารอิสราเอลในหน้าการรบจึงนำมาสู่การโจมตีใส่ไม่ยั้งบริเวณดังกล่าวจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะพี่น้องรุนแรงมากจริงๆระเบิด JDAM ของกองทัพอากาศอิสราเอลที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ประกอบเป็นชุดมาร์ค แปดสิบสี่หล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับเหมือนกับที่กองทัพไทยนะครับกองทัพอากาศไทยใช้ JDAM ถล่มทหารเขมรอิสราเอลก็ถล่มเช่นกันนะครับแต่อิสราเอลถล่มฮามาสกองทัพไทยก็ถล่มทหารเขมรจะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีทหารเขมรก็ดับเกลื่อนนะครับส่วนในอิสราเอลในฉนวนกาซาฮามาสก็ดับเกลื่อนสยองอย่างต่อเนื่องนะครับจากการที่ไปบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม และยังมีการจับผู้บริสุทธิ์ไปเป็นตัวประกันอีกนะครับทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็จะหนักเต็มเป็นเวลาเกือบสองปีแล้วนะครับที่กองทัพอิสราเอลก็ยังคงปฏิบัติการทางทหารถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องซึ่งถ้าฮามาสไม่หลบอยู่หลังพลเรือนน่าจะชนะฮามาสไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นี่เล่นหลบอยู่หลังพลเรือนทำให้การสู้รบยืดเยื้อนะครับและต้องระวังตัวประกันด้วยเดี๋ยวตัวประกันจะเป็นอันตรายเอาทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลใช้อาวุธที่แม่นยำใช้การโจมตีที่แม่นยำและการข่าวกรองที่แม่นยำนะครับถล่มโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลก็สามารถเล่นงานตำแหน่งทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจนทำให้เสียหายยับเยินพังราบพนาศูนย์ไป และทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแบบนี้นะครับและยังมีการใช้โดรนของกองทัพอิสราเอลบินไปถล่มโจมตีมัสยิดแห่งหนึ่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ใช้เป็นฐานก่อการร้ายในการที่จะมาทำร้ายทหารอิสราเอลในแนวหน้าการรบที่ใช้เป็นหอสังเกตการณ์นะครับสำหรับมัสยิดแห่งนี้ที่ฮามาสเอามาเป็นฐานก่อการร้ายที่จะทำร้ายทหารอิสราเอลแทนที่จะเอาไว้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามแต่ฮามาสทำแบบนี้ทำให้อิสราเอลไม่มีทางเลือกนะครับจะนำมาสู่การโจมตีแบบนี้ไปในที่สุดที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอวินาทีที่โดรนพลีชีพของรัฐอิสราเอลนะครับก็ใช้เล่นงานพื้นที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้เห็นเหมือนกันนะครับที่ส่วนมากจะเห็นแต่เครื่องบินรบและกองกำลังภาคพื้นดินแต่งานนี้โดรนพลีชีพของอิสราเอลก็มีเหมือนกันและสามารถเล่นงานตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเช่นกันจนทำให้เสียหายยับเยินไปและกองทัพอิสราเอลยังเปิดเผยอีกว่าได้สามารถสังหารสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ก่อเหตุสังหารหมู่ชาวอิสราเอลในวันที่เจ็ดตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่มีเสียงโทรศัพท์ของเขาและคลิปของเขาคุยกับพ่อของเขาคุยโวว่าสามารถสังหารชาวยิวไปสิบคนนะครับในเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม และมีคลิปของเขาและเสียงพูดของเขาคุยกับพ่อของเขานะครับว่าเขาคุยโวกับพ่อว่าสามารถสังหารชาวยิวไปถึงสิบคนนะครับพี่น้องและมาวันนี้กรรมก็ได้ตามสนองเขาไปเรียบร้อยแล้วเมื่อถูกทัพอิสราเอลตามไล่ล่านะครับทุกคนที่ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลไปทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่เจ็ดตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับในงานนี้กองทัพอิสราเอลตามไล่ล่าอย่างจริงจังจนสามารถปิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ในที่สุดนะครับที่นายคนนี้ชื่อนายมามุดอาฟานานะครับที่คุยโวกับพ่อของเขาในวันที่เจ็ดตุลาคมว่าได้สังหารชาวยิวไปสิบคนนะครับสุดท้ายมาวันนี้ก็ชะตาขาดครับถึงแม้ว่าเป็นเวลาที่นานอยู่พอสมควรกว่าจะได้ล่าเขาได้เกือบสองปีนะครับแต่สุดท้ายแล้วกรรมก็ได้ตามสนองเขาสักทีนะครับผ่านไปเกือบสองปีกรรมก็ได้ตามสนองเขาวันนี้นะครับที่ถูกทัพอิสราเอลถล่มเขาดับสยองคาตึกฐานที่มั่นไปเลยทีเดียวที่จะบอกได้ว่าไปให้ทุกแก่ท่านก่อนทุกนั้นก็ถึงตัวอย่างสะสมไปแบบนี้นี่เองรายการต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นเวทีที่โดรนของกลุ่มกบฏ Houthi ลำหนึ่งถูกเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศอิสราเอลยิงตกเหนือพรมแดนอียิปต์ในช่วงวันที่ผ่านมานะครับที่กองทัพอิสราเอลส่งเฮลิคอปเตอร์ปกป้องน่านฟ้าของเขาและตรวจพบว่ามีโดรนของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนยิงมาจากโจมตีใส่พื้นที่พลเรือนและกองทัพอิสราเอลในประเทศอิสราเอลแต่งานนี้กองทัพอิสราเอลก็มีหน่วยป้องกันภัยทางอากาศนะครับทั้งไอรอนโดมและเฮลิคอปเตอร์แบบนี้และโดรนลำนี้ของ Houthi นั้นเฮลิคอปเตอร์ของอิสราเอลก็รับจบจึงนำมาสู่การบินไล่ล่าจนทำให้สามารถยิงทำลายโดรนของ Houthi ระเบิดกลางอากาศก่อนร่วงตกสู่พื้นที่เหลือแต่เศษซากของโดรนของกลุ่มกบฏ Houthi ที่รับการสนับสนุนจากอิหร่านแบบนี้มาในที่สุดนะครับโดยกองกำลังอิสราเอลระบุว่า สามารถสกัดกั้นโดรนได้ทั้งหมดสามลำโดยมีสองลำที่โดรนไม่ได้ข้ามพรมแดนว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งงานนี้ก็ทำให้แสดงเห็นว่าอิสราเอลปกป้องน่านฟ้าอย่างเต็มที่นะครับทั้งไอรอนโดมและเฮลิคอปเตอร์แบบนี้และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่งานเข้าอิสราเอลอยู่เหมือนกันเมื่อมีข่าวระบุว่าโดรนของกลุ่มกบฏ Houthi ที่ยิงมาจากเยเมนนั้นบางลูกก็ฝ่าดงระบบป้องกันอากาศของกองทัพอิสราเอลเข้ามาโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้นะครับจนทำให้รับความเสียหายบริเวณสนามบินที่ชื่อสนามบินรามอนนะครับที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนนะครับตามรายงานข่าวของสื่ออิสราเอลที่โดรนของ Houthi พุ่งชนสนามบินรามอนทางตอนใต้ของอิสราเอลตามการรายงานของแมกเกนเดวิดอาดอมนะครับผู้สื่อข่าวของทางอิสราเอลโดยมีชาวอิสราเอลรายหนึ่งถูกสะเก็ดระเบิดหรือถูกแรงระเบิดกระแทกส่วนชาวอิสราเอลอีกรายหนึ่งก็เข้ารับการรักษาอาการวิตกกังวลเฉียบพลันตามการรายงานของหน่วยบริการรถพยาบาลของอิสราเอลโดยโดรนที่ยิงมาจากเยเมนนั้นโจมตีอาคารผู้โดยสารที่สนามบินทางตอนเหนือของเมืองเอลัตทางตอนใต้ของอิสราเอลนะครับโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลกำลังสอบสวนนะครับว่าโดรนของ Houthi นั้นบินฝ่าดงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่แน่นหนาของกองทัพอิสราเอลได้อย่างไรนะครับและคาดว่ากองทัพอิสราเอลจะต้องมีมาตรการโจมตีสวนกลับอย่างหนักหน่วงและสะสมอีกต่อไปไม่นานนี้แน่นอนนะครับเพื่อทำลายล้างกลุ่ม Houthi ให้สิ้นซากให้ได้นะครับพี่น้องที่บังอาจเหิมเกริมมาเล่นงานประเทศอิสราเอลแบบนี้ต้องรอดูการโจมตีสวนกลับคืนของกองทัพอิสราเอลกันต่อไปด้วยนะครับว่าจะสะสมหนักหน่วงมากมายแค่ไหนเราคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ